พระพงศกรจันแก้วหรือว่าพระกาโตะพระนักเทศน์ชื่อดังที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับหญิงสาวตามคลิปภาพที่มีการเผยแพร่ในสื่อโซเชียลถึงแม้หญิงสาวจะกล่าวอ้างออกมาชี้แจงบอกว่ากุเรื่องขึ้นเนื่องจากอาการป่วยล่าสุดพระกาโตะออกมาเปิดใจแล้วก็ย้ำนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริงซึ่งที่ผ่านมามีพระผู้ใหญ่ให้กำลังใจ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ
ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเริ่มบานปลายออกไปจึงขอยุติความวุ่นวายในฐานะผู้ถูกกล่าวหาจะไม่เคลื่อนไหวหรือให้ข้อมูลกับสื่อหลังจากนี้
ผู้ติดตามหลวงพี่กาโตะทุกคนประเทศ ผู้ที่เชื่อมั่นในตัวหลวงพี่กาโตะ กับข่าวปัจจุบันเอได้สื่อได้รู้กันว่า
เพราะไม่มีประโยชน์ใดๆ
มีข่าวขึ้นมา
แต่จะขอเข้าสู่กระบวนการของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
ข้อมูลของคณะกรรมการนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ไปอยู่ในฝั่งของการตรวจสอบข้อมูลเข้าสู่การตรวจสอบข้อมูลของคณะกรรมการหลวงพี่ยินดีให้ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงในรูปแบบที่สามารถตรวจสอบได้ถูกต้องและชัดเจนผลจะออกมาแบบไหนก็ยินดีที่จะน้อมรับ การตัดสินใจของคณะกรรมการเจริญพร
ล่าสุดมีการติดตามข้อมูลเชิงลึกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแบบรอบด้านนะคะมีหลายประเด็นแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการภายในวัด การจัดการเงินรายได้ของวัดความขัดแย้งบางอย่างที่เป็นชนวนและปล่อยข้อมูลอย่างเป็นระบบซึ่งพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ทราบกรณีที่เกิดขึ้นแล้วพร้อมที่จะพิจารณาให้ความเป็นธรรมค่ะ